ลาวดีหน่อยก้อยสุนทรปอนเข้าใส่ หลักสุดอกสุดใจ ไผสิว่ากะสังไผไผสิตีกะสังสิ้นบ่ยินลายกันแลดี ศาสตร์ศักดิ์ศรีบ่แม่นแนวรอกินได้ลาวกับไทยบ่แปลกต่างควายกะดีทอควายสร้างกะดีทอสร้างจางเปียวให้เติมเกลือ พี่นางเอ๋ยซึ่นว่าเสือสาดสร้างตัวเก่าเผือกงานินเกิดอยู่ดินแดนผาป่าผานาแนวไม่ คนของเฮาเลือกเกิดเองบ่มีใดกำไผมันได้หำหันนั่นความหักความแพงกันสิถือขีดกันแม่นฟันได้กะทอฟัน เอาภาษาโลกนี้นั่นก็คือว่าสมมติจนลือรวยคือมนุษย์กันเสินบนบ่มีใด ใจไผมันประสงค์แล้วกันเมืองแก้วกระดันหอดผักจอกลอยอยู่น้ำยังมีมือดอกปงเขียว น้ำผมไหลลาเกี่ยวปั้นไปลัดกะยังฟังอุปมาคือรังกะดังลาวาดีน้อง